เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮีย ตาเดียวใส่กางเกง มีตุปุ่มตาป่ำที่ตัวมีเล็บยาว บรรยากาศในห้องเหมือนโรงแรม แต่ชื่อเกมพี่ว่าคนเดียวไอ้เหี้ยสวัสดีครับคุณผู้ชม และนี่คือเกม doors คนเดียว <laughs> เล่นเลยรออะไรล่ะครับพี่ โอ้ย อุ้ยตอนนี้หน้าเมนูคือเราอยู่เป็นป่าเว้ยคุณผู้ชม เราอยู่เป็นป่าเว้ยแล้วคือเราจะไปไหน อันนี้คือเขาให้เล่นได้กี่คน มันเล่นได้1คน2คนอ่ะผมขอลองเล่นคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับพี่น้อง ไปเลยเราขี่รถนะครับล็อบบี้นี่ไม่ใช่ลิฟต์แต่เป็นรถเราจะขี่ไปในแมนชั่นนะครับแมนชั่นคือคฤหาสน์หรือเปล่า นะดูจากหน้าตัวเกมละอาจจะใช่เฮ้ย chapter 1นำเสนอโดยเลวซอฟ ของขวัญ What เขาบอกเกมนี้ภาพสวยมาก จะสวยขนาดไหนโอ้ยไม่กลัวหรอก กำลังรอคนอื่น กูมีกูคนเดียวเฮียโอ้ยมาแล้วร้านขายด่วน <laughs> มีผ้าพันแผล ไฟฉายซุ่ม โอเคไม่ จะต้องรับโทรศัพท์โอ้ยในดอไม่มีรับโทรศัพท์หรอกน้อง โอ้ยตอนนี้เราขึ้นมาจากเตียงนะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าที่นี่เป็นโรงแรม อ่ะ ตู้นี่ยังหลบไม่ได้แต่มันช่างเหมือนดอยจริงๆเอ้ย มีของมีเงินว่ะ เฮ้ยปล้น ปล้น ปล้นเลยมีช็อกโกแลตด้วยครับคุณผู้ชมฮะโอ้ยรับโทรศัพท์ก็รำคาญมาก
Hello, kid.
โอ้ยว่าไงเด็ก
You might not know me, but my name is Bill, and I'm the watchman of this mansion.
น้อย ทนายยังไม่ รู้จักฉันฉันชื่อบิลโอ เคตอนนี้นำมา
Listen to me carefully, kid.
อยู่ขึ้นอาหารฉัน แล้ว
You'll have to turn on the generator soon.
นาย
That's in the basement.
ต้องไปเปิดไฟ
Be quiet, Stacy.
ห้อง generation เอ้ยสเตซี่ลูกเงียบๆ ปากเลยดิ
The mansion will be losing its power. You do not want to be in the dark,
ระวังอยู่ในความมืด
all alone.
ให้ดีและอย่าอยู่คนเดียวอ้าวต้องหาห้องใต้ดินเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าไฟดับเนี่ยให้ระวังนะครับว่า มันจะมีตัวซีโบซีเบ เฮียนี่มันดอ <laughs> เฮียนี่มันดอไอ้น้องแต่เมื่อกี้เสียงแม่งดังมาก โอ้ย ตอนนี้เราอยู่แมนชั่นใครไม่รู้ <laughs> กูปล้น <laughs> ปล้นเลยปล้นเลยของเก็บ ได้เท่านี้หรอการ interact ของมันสุดยอดจริงๆเลย <laughs> กูมาเพื่อปล้นไอ้น้องเปิด ปล้น กูจะปล้นน่ะ เก็บไฟใช้ ได้โอ้ย เฮีย เอามึงหล่นได้ยังไงวะเฮียเฮ้ย แล้วจะถุยมันอยู่ข้างบนนั่นไงเอาละตอนนี้ผมจะบอกว่าขณะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้คือเวลา 2:00 <laughs> เป็นเวลาที่ผีออกพอดีนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ โอเคมันคือคฤหาสน์ไม่ใช่โรงแรมใช่ไหมใช่ละ อันนี้คืออะไรอ่ะ กด E I should go there ฉันไม่ควรไปที่นั่น โอเค เดี๋ยว what the fuck เดี๋ยวมันเป็นคฤหาสน์ที่อยู่บนเขาเหรอโอ้ยทำ map ดีจัดทำ map ดีจัดลงไปตรงนี้ดิน้อง โอ้ยแม่งปน <laughs> คลิปนี้ผมก็ไม่อยากจะตัดต่ออะไรเยอะแยะมากมายเพื่อที่จะได้ให้คุณผู้ชมได้รับประสบการณ์ได้เต็มตูด อุ้ยทำไมห้องนี้มันอุ้ยอุ้ยพ่อมึง อะไร อะไร ขอนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตู้ตอบไฟติดแต่เหี้ยไม่สว่างเป็นไปได้ยังไงไม่รู้กูมาปล้น ไอ้กูมาปล้นไอ้เหี้ยเอาละครับผมจะเล่นแบบเดิมนะครับ hardcore mode นะคุณผู้ชมนะ ถ้าหากผมตายแล้วจบ <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ก่อนใครที่มาใหม่อย่าลืมกด subscribe กันด้วยเพราะฉะนั้น เราไป <laughs> โซตูดกันด้วยนั่ง แต่ผมยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันหลบยังไง What มันมีเสียง เดี๋ยวขอกินช็อกโกแลตก่อน โอ้ยอ๋อช็อกโกแลตเพิ่ม stamina เอาคีย์บอร์ดค้างคีย์บอร์ดค้างเฮ้ย วิ่งทำเหี้ยอะไรล่ะพี่โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจหมดห้องใต้ดินถูกล็อกมาแล้วต้องมีค้อนสัก กูมีค้อนอยู่มีค้อนอยู่ มีค้อนอยู่ไอ้น้อง ไปเลย ไปเลยอุ้ยมืดจัด เอ้า กูกรีดไม่ได้ เครื่องกำเนิดไฟมันจะไม่มีแจสกรรม <laughs> ก่อนที่จะเปิดมันต้องมีเหี้ยอะไรสักอย่าง ปล้นก่อนไอ้น้อง สิ่งสำคัญของเกมนี้คือการปล้นคือเราเดินสุ่มสี่สุ่มห้าก็อาจสามารถโดนแดกได้ใช่ไหม เฮ้ยห้องใต้ดินเป็นอย่างงี้เหรอห้องใต้ดิน คือเป็นห้องเก็บของว่างั้นห้องเก็บภาพเมนูสู้โอ้ยน่ากลัว ไปดีกว่าครับพี่เปิดเลยอย่างงี้สตาร์ท เครื่องกำเนิดต้องหาก๊าซแก๊สตูดโอ้ยลำบากกูอีกปกติมันก็ต้องมีแก๊สใช่ปะแก๊สตดเกมนี้เอียงคอไม่ได้นะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เอ๊ น้ำมันผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ เชื่อผมปะ เชื่อ อะไรอะ What the f ฮะ มันคือ <gasps> เหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ยแม่งไฟดับตรงนี้กับดักเปล่าไม่เหยียบดีกว่าโอ้ย <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจบตรงนี้ลงมาถึงตอนไหนไม่รู้ <gasps> ตัวเหี้ยเลยวะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้มึงขึ้นไปดิ โอ้ย โอ้ยตัวอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยมันสไปเดอร์แมน นี่ไงเจอแล้ว <gasps> ไปที่เดิม กลับครับ พี่ไอ้เหี้ยตัวอะไรไม่รู้ เดินเลย เดินเลยแม่ง โอเครู้ละเกมนี้มันน่ากลัวยังไงแม่งมีตัวแปลกๆไงไอ้น้องมันไม่เหมือนดอนะครับ อย่างไอ้ตัวนั้นน่าจะเป็นตีมอร์ตี้เวอร์ชันอัปเกรดใช่ไหม ใช่ละเขาบอกให้อยู่แสงไฟเข้าไว้ แต่กูไม่มีไฟแล้ว ใส่กด E ค้างต้องมาซดโหกใส่น้ำมันตอน ตี 2นี่มัน What the fuck เอ้า คือกูต้องอุ้ยเฮียคุณมีแล้วมีอะไรกูขึ้นเลย เอ้า What the what จะต้องไปดูใต้ดินเอ้ามึงจะไปดูใต้ดินน้ำเหี้ยอะไรเสียงกระจกแตกไปดูใต้ดินน้ำเหี้ยอะไรโอ้ยใครเปิดประตูกูนี่แหละโอ้ยกูอยากไปห้องนั้นจังเลย แต่กลัวเกมจบไวไอ้น้อง <laughs> แม่งเอ้ยชีวิตกูต้องลงไปชั้นใต้ดินอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ยเหี้ย เหี้ยโทรศัพท์เหี้ยกดแม่งเป็นเหี้ยอะไร โอ้ย
Hello, Champ. My name is Ryan, and I'm kind of new to the watchman job,
โอ้ฉันชื่อไร อันนะ
as the previous watchman, Bill, went missing.
ฉันไป ดูงานของฉัน เหมือนมี อะ
Also, Champ, could you help me out?
ไรหาย ฮะ
You see, I've lost my family heirloom in the observatory room. Would you mind collecting it for me? I'll owe you a favor if you do.
อะไรอ่ะหากระสุนเขาบอกว่าต้องระวังเหมือนอุ้ยเหี้ย แม่งมึง อย่าบอกว่ามีตัวเหี้ยนั่นบนคานขึ้นมาข้างบนนะคือเขาบอกว่ามีครอบครัวเราอะไรหายโอ้ยกูฟังไม่ทันเหี้ยเสียงมันดังมากเลยมีสกรูตรงนี้ต้องใช้แน่เลยแต่ยังไม่ได้ใช้ เรายังไม่สำรวจข้างล่างยังไม่เสร็จใช่ปะใช่ ใช่ไหม <laughs> แม่งเอ้ยเอ้ากด E ไม่ได้ละโอ้ยถ้าคลิปนี้ผมพูดโอ้ย พูดคำหยาบเยอะก็ขออภัยนะครับเป็น ช่องที่เน้นวาไรตี้ ส่วนใหญ่ห้องนี้มันโอ้ชิต ห้องนี้นี่มัน ที่เราเข้าไม่ได้ตอนแรกไงแม่งทางมันซีกเลยนะ <laughs> กูว่าใช่กูไม่รู้อะไปไงเนี่ย อ๋อเหยียบไปได้ข้างล่างมีอย่างนี้ด้วยหรอ กดย่อเลยนาง โอ้ย มันต้องมูฟกล้องแน่เลยกูว่าทรงเนี้ย What the fuck กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยโบร มีผ้าพันแผลตังไข่ตัวเฮียอะไร น่ากลัว กูน่ากลัวกว่าเพราะกูมาปล้นไอ้น้อง แต่ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างอันนี้นะ เวลาหยิบของแล้วมันรู้สึกว่าเกะกะนิดนึงเวลาของเต็ม <gasps> Oh thank you sir I think somebody is here ผมคิดว่ามันน่าจะมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ในนี้แหละที่สำคัญกูมาปล้นคฤหาสน์ไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราจะหนีไปได้ เราจะรอดไปด้วยกัน กูเกาหัวแป๊บมันไม่มีได้ไงวะ เป็นไปไม่ได้ทำไมทางมันแคบ ทำไมทางเป็นอย่างนี้เหมือนที่กูหลบ แต่ก็ไม่ได้หลบตันหรือยังหรือมันวน หรือมันยังไงหรือมัน <laughs> เอาละกูไปการเล่นต่อเลยแม่งไง กูว่ามันต้องมีตัวอะไรแน่เลยวะ <laughs> กูว่ามันต้องมี something ต้องฟังเสียง แต่ว่าเสียงคนคุยแม่งดังจริงวะแม่งปรับไงวะเฮ้ยตันเหรอกูกลับเลยกลับอะไรเงี้ยเอ้ยแม่ง ลืมไปมัน stamina ลดคุณผู้ชมไม่ได้ แล้วผมไม่สามารถใช้เสียงดังได้นี่คือความ ลุ้นระทึกนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เสียงดังแล้ว คนข้างบ้านเขาจะมาตีแต่ผมคิดว่าไม่ได้ตีหรอกไม่ได้ตีคุณผู้ชมมาตีกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยอย่าเด้อสู โอ้ยแบตเตอรี่ แต่เรามาเพื่อมันนี่ขอบใจมากเฮ้ยเดี๋ยวมีช็อกโกแลตปะ ไอ้มีช็อกโกแลตอยู่ง่ำไปหนึ่งดีน้อง อย่างงี้ค่อยสบายใจหน่อยครับถ้าไฟดับแล้วมึงเอ้ยประตูอย่างงี้อีกแล้ว โอ้ย มึงยังมีทางไปต่ออีกเหรอกูอึ้งเลยนะเนี่ยเอ้ยจาน นี่ผมพยายามเดินตรงไปข้างหน้าตลอดเลยนะเว้ยคุณผู้ชมเพื่อที่ผมจะได้รู้ว่ามันมีอะไรกันแน่แต่กูเดินมาเป็นระยะระยะละไม่มีเลย กูมันเกมมันหลอกกูแล้วล่ะ จริง เฮ้ย อีเจอกระสุน เฮียอะไรวะ เฮ้ย เจอกระสุนแล้วมันยังไงวะกูกินก่อน โอ้ยแสบดีนะกูไม่ใช่อาจารย์แดงโอ้ยต้องรีบไปรับโทรศัพท์ไม่งั้น เดี๋ยวโดนเสียน <laughs> แต่นี่มันเป็นตาหรือเปล่าแต่เขาเรียกว่ากระสุนกูก็ไม่เข้าใจไอ้เหี้ย Roblox ภาษาไทยนี่มันดีจริงๆมันทำให้กูเข้าใจเนื้อหาเกมได้ดีขึ้นขอบคุณภาษาไทย Roblox โอ้ยมึงอยู่ไกลยังวะ มันมีเครื่องเดียวได้ไงวะโอ้โหอยู่อีกฟากหนึ่งครับผู้ชมมา ช่วยด้วย แม่งชีวิตกูจะเจอหรือเปล่า เฮ้ย เราเดินมาสุดทางแล้ว Alone เอ้ยขึ้นไปเลยอย่างงี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยมีของไหมเนี่ย ไม่มีฮะ ขึ้นไปเพื่อเปิดประตู โอเค โอ้ยมันเหมือนเป็นห้องสมุดอย่าบอกนะ โอ้ย ช็อกโกแลตมันเยอะจริงๆเลย อันดับแรกปล้นก่อนที่จะรับโทรศัพท์ อ่ะ รับ
Hey, Dad, it's me, Stacy. Can you
อ๋อ สวัสดีหนูสเตซี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck ตัวเหี้ยอะไร นั่นอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มันคือ C for figure <laughs> Part 2 coming at 10,000 ไลค์สรุปแล้ว mission ผมก็ complete คือผมไม่ตายนะครับคุณผู้ชม ผมไม่ตายนะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการทำคลิปนี้ให้สำเร็จแล้วก็ปิดคลิปได้อย่างสวยงามนะครับ นั่นก็คือ น้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนฮะ น้องจ๋าแม่งอยู่ไหนวะโอ้เมียวิ่งเลยสัตว์โอ้ย ตัน มันเข้าไปทำไมวะ โอ้ย น่ารักจริงๆ โอ้ยโอ้โอ้ยเฮียมึงอย่าเล่นกับมัน มึงอย่าเล่นกับมันถ้ามึงไม่มีช็อกโกแลต ไอ้เฮียไม่มีช็อกโกแลต ไอ้สัตว์ กูจะทำไงดีวะเนี่ย เอ้ย กูมีฮิวอยู่ กูมียา ไม่กลัว โคตรแม่งดูว่าจะแน่